Here we are เรียบร้อยโรงเรียนวบวกคริสเตียนอีริกเซนนะครับบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับวบบวกสโมสรในบุนเดสลีกา หลังจากที่เจ้าตัวนั้นแยกทางกับแมนยูไนเต็ดนะครับเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่น ในที่สุดเจ้าตัวก็ได้สถานีปลายทางต่อไปแล้ว ในช่วงบั้นปลายชีพก็ขอให้โชคดีแม้เราจะเจอกันช้าแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เจอกันเจ้าตัวก็มีแชมป์ติดไม้ติดมือนะครับสมัยที่เล่นให้กับแมนยูนะ แหมพูดคำว่าสมัยเลยเหมือนเกิดขึ้นนานมาแล้ว <laughs> ช่วงที่เล่นให้กับแมนยู ได้มา2แชมป์ก็คือคาราบาวครับแล้วก็เอฟเอครับ สำหรับอีริกเซนก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นขวัญใจนะของเด็กผีนะครับด้วยเรื่องของคลาสบอลขยับจับจ่ายคุมจังหวะช่วงที่ เล่นให้กับแมนยูปีแรกเทนฮากถือว่าเป็นนักเตะที่ผลงานดีมากจนกระทั่งโชคร้าย ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับหลังจากนั้นก็กลับมาไม่เหมือนเดิมเลยนะอีริกเซนน่ะสภาพร่างกายก็โรยราไปตามกาลเวลา ในส่วนของไทเรลมาลาเซีย นี่ยังไม่ได้ย้ายเลยนะครับหนึ่งในแก๊ง4+1 ล่าสุดก็มีรายงานข่าวว่ากำลังพิจารณาการเซ็นสัญญายืมตัวไปเล่นให้กับอายัฟปอร์ที่เป็นทีมในลีกตุรกี ตลาดลีกตุรกีจะเปิดจนถึง 12 กันยายนนะครับวันนี้ก็วันที่ 11 แล้วจะทำอะไรต้องรีบทำ มีหลายๆทีมก็สนใจที่จะยืมตัว ไทเรลมาลาเซีย แต่ว่าอายัฟปอร์เนี่ยดูจะเป็นทีมที่ ยื่นข้อเสนอเข้ามาเป็นกิจจลักษณะ การเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรไม่ใช่ปัญหา ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของไม่ใช่มาเลเซียมาลาเซียแล้ว นี่น่าจะเป็นดีลขาออกดีลสุดท้ายแล้วนะครับของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ในส่วนของอังเดรโอนาน่านะครับลอรี่วิทเวลผู้สื่อข่าว tier หนึ่งก็ confirm ว่าแม้จะเป็นการยืมตัวโดยตรงไม่มี option ซื้อขาด แต่การย้ายทีมครั้งนี้ถือว่าเป็นการยุติเส้นทางอาชีพของเขากับแมนยูไนเต็ดแล้ว การจะ comeback กลับมาเล่นในสีเสื้อปีศาจแดงหลังจากเสร็จสิ้นการยืมตัวแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเขานั้น ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริมแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำฟุตบอลของ อินนีออสด้วยแล้วก็มีข้อมูลมาจากคริสวีเลอร์นะครับผู้สื่อข่าว tier 2เปิดเผยว่า รูเบน อโมริมหลังจากทราบนะ มันเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลว่าเจ้าตัว ไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนที่บ้านเกิดของตัวเองในสนามที่มันไม่ได้มาตรฐานเป็นดินโคลน สุ่มเสี่ยงจะเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ ก็กังวลว่าการปล่อยปละละเลยของโอนาน่าเนี่ยมันจะกระทบหรือเปล่า เมื่อต้องกลับมาฝึกซ้อม แล้วก็เป็นแบบนั้นนะครับ ซ้อมไปได้แค่ 2 วันเจ้าตัวก็มีอาการบาดเจ็บในช่วง pre-season ทันที ซึ่งมันมีผลมากๆในช่วงไทม์ไลน์นั้น เนื่องจากสถานะของโอนาน่ายังเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอยู่ แล้วมันก็จะกระทบชิ่งไปยังเรื่องของแนวทางในการเสริมทัพด้วย เพราะว่าแต่เลิกเดิมทีตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ไม่ใช่ตำแหน่งที่แมนยูไนเต็ดต้องการจะเสริมนะ และยิ่งมีข้อผิดพลาดของอัลไทบายินดีด้วย ทำให้กระบวนการ สิ่งที่ต้องทำนะครับในการคว้าตัวเซนเน่ลัมเมน จึงถูกเร่งให้มันเกิดขึ้น ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้จะมาพูดคุยกันสำหรับข้อมูลข่าว แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ รายชื่อนักเตะแมนยูไนเต็ดที่กลับมาจากช่วงฟีฟ่าเดย์อัลไทบายินดี เดลิก โยโร เฮฟเว่น ดอกู บูโน อามัด เอมเบโม เชสโก ถือว่ากลับมาแล้วนะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนที่กลับมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือเดียโก้ดาโลนะครับ ซึ่งถอนตัวจากทีมชาติโปรตุเกสเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ เรียลไทม์ปัจจุบันยังไม่แน่ชัดว่าเจ็บหนักขนาดไหน หรือว่าไม่ได้เป็นอะไรมากมาย ส่วนอีกคนที่กลับมาถึงก่อนกำหนดนะครับ ก็คือกาเซมิโร่รายงานจากคริสวีเลอร์นะครับ เปิดเผยว่า กาเซมิโร่กลับมาฝึกซ้อมที่แคริงตัน เนื่องจากเจ้าตัวได้รับใบเหลืองนะครับ ในเกมที่บราซิลถล่มชิลีไป 3-0 ตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ ส่งผลให้ถูกตัดสิทธิ์ไม่สามารถลงเล่นได้นะครับ ในเกมที่บราซิลพบกับโบลิเวีย แต่แทนที่เจ้าตัวจะใช้เวลาอยู่ที่ แคมป์เก็บตัวทีมชาติ หรือว่าจะใช้เวลาอยู่ที่อเมริกาใต้เพิ่มเติมนะ กาเซมิโร่ก็เจ้าตัวตัดสินใจเดินทางกลับมาที่แมนเชสเตอร์เพื่อเตรียมความพร้อม ในนัดที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ฟังไปแล้วก็รู้สึกดีนะครับ มันไม่แปลกใจว่าทำไมความเป็นมืออาชีพจรรยาบรรณการทำงานหนักของเขา ถึงสามารถเอาชนะใจรูเบนอโมริม แล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชชุดนี้ได้ นี่กลับมาซ้อมก่อนกำหนดนะ ตัวเองติดโทษแบนก็โอเค งั้นก็กลับมาซ้อมกับแมนยูไนเต็ดเลยแล้วกัน แล้วก็ส่วนตัวผมเชื่อว่ากาเซมิโร่จะเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญ ในการช่วยเล่นเกมรับวันที่บุกไปเยือนซิตี้นะครับ ประสบการณ์ของเขาน่าจะมีประโยชน์ แล้วก็น่าจะสามารถช่วยแมนยูไนเต็ดได้นะครับ ในเกมบิ๊กแมตช์ในศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์แบบนี้ และเราก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้น และผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 11 เดือน 9 ปี 2568 ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่ง การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนรุงรัง ทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างสำหรับโปรไข่กรูมิ่งนะครับ 9.9 ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ 9.9 วันช็อปแห่งปี ให้คุณน้องชายสะอาดล้ำลึก ใช้ได้ทุกวันนะครับสำหรับไข่ cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ไข่กรูมิ่งลดเหลือขวดละ 187 บาทนะครับ มี 2 สูตรนะ สูตรเย็นแล้วก็สูตรอุ่นนะครับ หรือจะเป็นเครื่องไข่ trimmer เหลือเครื่องละ 1,491 บาท ซื้อเครื่องไข่ trimmer แล้วก็ไข่ cleanser นะครับ เป็นโปรแพ็คคู่ลดเหลือ 1,666 บาท ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ไข่กลูมิง สแกน QR Code และโดดเด่นไปกับ All New Suzuki Fronx Get Ready for the New Icon สิทธิพิเศษเฉพาะคุณ รับไปเลยบัตรน้ำมัน 3,000 บาทสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายใน 24 กันยายน 2568 และรับรถภายใน 30 พฤศจิกายน 2568 Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki เรื่องของเซนเน่ลัมเมนต์กันก่อนเลยนะครับ ตัวนักเตะไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติเบลเยียมในโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เดือนนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการหลุดโผแบบเซอร์ไพรส์สื่อมวลชน เพราะว่าผู้รักษาประตู 23 ปีรายนี้เคยมีชื่อติดทีมในเดือนมีนาคมแล้วก็มิถุนายนมาแล้ว โดยทางโค้ชอย่างรูดี้กาเซียเนี่ย แย้มๆว่าสาเหตุอาจจะมาจากการย้ายทีมนะ ที่เซนเน่ก็ย้ายจากโรยัลเว็บไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดเขาน่าจะให้ไปโฟกัสกับการย้ายข้ามประเทศ สภาพแวดล้อมบริบท เมืองใหม่ ให้ไปปรับตัวให้เต็มที่เลย แล้วก็โฟกัสกับการลงฝึกซ้อมต้นสังกัดใหม่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถึงแม้ว่าจะมีกรณีเคสคล้ายๆกันนะครับ ลูกทีมมีคนหนึ่งก็คือฟานฮูดที่เป็นตำแหน่งกองกลาง ที่มีชื่อกลับมาติดทีมชาติรอบนี้ ตัวนักเตะก็เพิ่งย้ายไปอยู่นีซในช่วงประกาศรายชื่อเช่นเดียวกัน แต่ของเซนเน่เนี่ย เขาไม่เรียกติดทีมชาติเลย เขาให้ไปโฟกัสกับแมนยูแบบเต็มที่เลยนะ โอเค นี่คือเรื่องของเซนเน่นะครับ ในการไม่ติดทีมชาติเบลเยียม ตัวนักเตะในเวลานี้ฝึกซ้อมที่แคริงตันตลอดทั้งสัปดาห์ แล้วก็สภาพร่างกายมีความฟิตพร้อมที่จะลงเล่นในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ หากว่ารูเบนอโมริมตัดสินใจเลือก เขาก็พร้อมที่จะลงเล่น โอ้โห หรือจะใช้บายินดีล่ะครับ หรือจะเซนเน่เลย ปล่อยลงน้ำเลย ปล่อยเข้าป่าเลย ถ้าเกิดเป็นเซนเน่ผมเซอร์ไพรส์มาก มารอดูกันนะครับท่านผู้ชม ศึกผ่าเมืองจะเป็นเดบิวต์เปิดตัวเซนเน่เลยหรือเปล่า แล้วก็วิทเวลนะครับทิ้งท้ายว่า โค้ชผู้รักษาประตูอย่างน้าวิเทาในวัย 64 ปี ใช่ครับ เป็นน้าคนเดียวกับที่อยู่ในคลิปไวรัลอ่ะ ทุกคนน่าจะได้เห็นไปแล้วแหละ ที่ปาลูกบอลอัดโอนาน่าในระหว่างการวอร์มอัพอ่ะ นั่นแหละ โค้ชผู้รักษาประตูคนปัจจุบันของแมนยู ได้รับมอบหมายนะครับให้ทำหน้าที่ช่วยดึง ฟอร์มการเล่นพัฒนายกระดับศักยภาพของเซนเน่ ลาเมนให้เตรียมความพร้อมในการมารับมือกับความเข้มข้นบนศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งเร็วๆนี้นะครับก็น่าจะมีภาพการฝึกซ้อมถูกปล่อยออกมา ไม่เย็นวันนี้ก็พรุ่งนี้ข่าวต่อไปนะครับเรื่องของบรูโน่ เฟร์นันเดส โรมาโน่ก็ทำการอัดคลิปวิดีโอนะครับ เล่าให้ฟังแล้วก็อธิบายถึงโอกาสที่สโมสรในลีกซาอุจะกลับมาคว้าตัวบรูโน่อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 หรือว่ากลางปีหน้า โรมาโน่บอกว่า ซาอุเคยต้องการตัวบรูโน่มาตั้งแต่ 3 ปีก่อน แล้วก็เมื่อ 2 ปีก่อน ปีที่แล้วก็เช่นเดียวกัน แล้วก็มาซัมเมอร์นี้เป็นอัลฮีลาวพยายามอย่างหนักที่จะคว้าตัวบรูโน่ การเจรจาถือว่าค่อนข้างคืบหน้า แต่เป็นตัวบรูโน่เองที่ต้องการอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไป ดังนั้นสำหรับซัมเมอร์นี้นะ เรื่องระหว่างบรูโน่กับซาอุ ก็จบลงตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมบรูโน่ปฏิเสธอัลฮีลาว ส่วนข่าวลือระหว่างบรูโน่กับอัลอิติฮัดไม่เคยเป็นความจริง ข่าวลือที่บอกว่าอัลอิติฮัดจะมาเซ็นบรูโน่ในเดือนกรกฎาคม สิงหาคม เป็น fake news ทั้งหมด เรื่องราวมันจบลงไปตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมแล้ว สำหรับในซัมเมอร์ปี 2026 ให้จับตาดูให้ดี ข้อเสนอจากซาอุจะกลับมาใหม่ ผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้น มันก็จะขึ้นอยู่กับตัวบรูโน่ว่าจะตอบตกลงหรือไม่ หรือว่าสุดท้ายปฏิเสธซาอุอีกครั้ง และมันจะเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่มีฟุตบอลโลกด้วย ลีกซาอุยังคงเก็บชื่อของบรูโน่ แฟร์นันเดสไว้ในลิสต์เป้าหมายสำหรับอนาคตอยู่เสมอ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ดังนั้น ชุดข้อมูลข่าวจากตะวันออกกลางก่อนหน้านี้ ที่เคยบอกว่าข้อเสนอจาก อัลฮีลาว100 ล้านปอนด์เนี่ยที่ถูกยื่นมา มันจะเป็นข้อเสนอสุดท้ายแล้ว มันจะไม่มีอีกแล้ว ไม่ใช่ความจริงนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของเอเลียต แอนเดอร์สันนะครับ มิกบราวน์ที่เป็นอดีตหัวหน้าแมวมองแมนยูไนเต็ดเชื่อว่า ปีศาจแดงสนใจเอเลียต แอนเดอร์สันอย่างแน่นอน แล้วก็แนะนำว่าควรเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีม ผมมองว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจับตาดูเอเลียต แอนเดอร์สัน เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่เป็นดาวรุ่งอยู่ที่นิวคาสเซิล พอย้ายมาอยู่นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เป็นผู้เล่นตำแหน่งกระดูกสันหลัง และเมื่อได้รับโอกาสติดทีมชาติอังกฤษ ก็สามารถโชว์ฟอร์มนัดแรกจนกลายเป็น Man of the Match แมนยูไนเต็ดอาจจะมองว่าเขาคือกองกลางในแบบฉบับที่พวกเขาตามหา นี่เป็นผู้เล่นที่วิ่งขึ้นลงได้ตลอดทั้งเกม มีความมั่นใจในการครองบอล และก็ไม่กลัวในการพุ่งไปเข้าสกัด เป็นสิ่งที่ทีมกำลังขาดอยู่ ผมมองว่าการที่แมนยูไนเต็ด จะไปเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีมจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาระยะยาวได้ มันจะช่วยได้อย่างมากมาย กับปัญหาหลายจุดที่แมนยูไนเต็ดกำลังเจอ ในยุคที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของรูเบน อโมริมปัจจุบัน ทุกคนก็ทราบดีว่าแมนยูไนเต็ดต้องการกองกลางตัวรับตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ แล้วก็ยังคงมองหาคนที่เหมาะสม และราคาค่าตัว ก็ไม่อยากจะจ่ายให้มันสูงมากมาย แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะ ผู้เล่นตำแหน่งนี้มักจะราคาค่าตัวค่อนข้างสูง ยิ่งเป็นนักเตะที่ มีคุณภาพแล้วก็เป็นผู้เล่นที่สามารถเข้ามาช่วยยกระดับการเล่นให้กับทีมได้ คู่ partner กองหน้ารุ่นพี่นะครับในทีมชาติสโลวีเนียวัย 31 ปีอย่างสปอล่านะครับ ก็ให้กำลังใจรุ่นน้องในนามทีมชาติสโลวีเนียอย่างเบนยามินเชสโก ที่ก็เพิ่งย้ายจากแอร์เบไลซิกมาอยู่กับแมนยูไนเต็ด เชื่อว่าจะสามารถเป็นอนาคตของปีศาจแดงได้ ขอเพียงให้เวลาเขา เชสโก้สามารถนำอะไรมาสู่แมนยูไนเต็ดได้บ้างคำตอบก็คือหลายสิ่งหลายอย่างเลย ในการเป็นกองหน้า เขามีความเร็ว พละกำลัง ความเฉลียวฉลาด และการเล่นลูกกลางอากาศที่ดี ผมเชื่อว่าเขาจะเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบได้ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แต่ตอนนี้ อายุเขายังไม่ได้เยอะ เขาต้องการเวลานะ ทุกคนควรจะให้เวลาเขาหน่อย เขาจะสามารถช่วยแมนยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอน แค่ต้องอดทนรอคอย แต่อีกไม่นาน ผมเชื่อว่าเขาจะทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง และดีขึ้นทุกๆปี ในส่วนความเห็นของหลุยส์ซาฮานะครับท่านผู้ชม ก็แอบเป็นห่วงเชสโก้นะ อาจจะมีปัญหาในช่วงแรกนะครับ เพราะว่าแมนยูไนเต็ดอ่ะ ยังขาดกองกลางในลักษณะตัว control เกม ที่จะคอยเชื่อมระหว่างหลัง มาสู่กลาง แล้วก็แจกจ่ายบอลไปยังข้างหน้า โดยมองว่ายังขาดสเปคนักบอลกองกลางแบบนี้อยู่ ซาฮาบอกว่า จากมุมมองผมที่เป็นกองหน้านะ ผมเชื่อว่าเชสโก้เนี่ยเป็นเด็กมีของ เป็นกองหน้าที่มีศักยภาพ ถ้าเกิดโค้ชสามารถหาจังหวะการเชื่อมระหว่าง หลังไปกลาง กลางไปหน้าได้ แต่น่าเสียดายนะที่เราอ่ะยังไม่มีสเปคกองกลางที่อยากจะได้ และผมคิดว่านั่นแหละ อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เชสโก้เจอความยากลำบากในช่วงแรก ซาฮาก็กล่าวผ่านทางพอดแคสต์นะครับในรายการ The Athletic แต่ผมเชื่อว่าเขาจะเอาตัวรอดได้ เขามีคุณภาพ เขารูปร่างสูง เล่นลูกกลางอากาศได้ดี แล้วก็มีเทคนิคเฉพาะตัวที่ดีในการเอาตัวรอด การเคลื่อนที่ไปยังจุดนัดพบของเขาอ่ะยอดเยี่ยม ผมมั่นใจว่าเขามีโอกาส เราจะสามารถทำประตูได้ เพียงแต่ ทีมก็ต้องไปอยู่ในจุดที่สามารถ support สนับสนุนการเล่นของเชสโก้ด้วยเช่นเดียวกัน มันไม่ใช่หน้าที่ของเขาคนเดียว นักเตะอย่างมัทธิคุนย่า หรือแม้กระทั่งแบรนด์เอมเบโมที่สามารถเปิดคอร์สบอลได้ จะต้องก้าวขึ้นมาช่วยเหลือ มิฉะนั้นเนี่ยเชสโก้อาจจะลำบากอย่างแน่นอน ในช่วงการปรับตัวแรกๆที่แมนยูไนเต็ด นอกเหนือจากนั้นนะครับก็มีนิกกี้บัตที่ก็พูดถึงการเสริมทัพของแมนยูไนเต็ดด้วย นิกกี้บัตบอกว่า ก็มีทั้งดีลที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะ ผมรู้ว่า มัทธิคุนย่าทำผลงานได้ดี เอมเบโมก็เช่นเดียวกันในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา แต่สำหรับตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าอ่ะ ถ้าผมเลือกได้ผมอยากได้กองหน้าที่มีประสบการณ์มากกว่า ผมหวังว่าผมจะคิดผิดนะ ผมหวังจริงๆ หวังว่าแมนยูไนเต็ด จะไม่ได้ทำผิดพลาดในดีลของเชสโก้ เหมือนกับที่ทำในดีลของลาสมุทฮอยลุน นักเตะดาวรุ่งที่ย้ายเข้ามาโดยไม่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก มันรู้สึกเหมือนกับว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ พูดตรงๆเลยนะด้วยราคาค่าตัวที่จ่ายไป ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะเลือกคนอย่างโอลี่วัตกินมากกว่า น่าจะช่วยทีมได้สร้างผลลัพธ์ได้ทันที มากกว่าจะพึ่งพาดาวรุ่ง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ประสบการณ์ของดาวรุ่งอาจจะไม่สามารถช่วยเหลือทีมได้ เมื่อนักเตะดาวรุ่งเข้ามาสู่สโมสรและภาระหน้าที่ในการทำประตู ตกเป็นของพวกเขา มันจะยากลำบากนะ หากพวกเขามีเกมที่ย่ำแย่ พวกเขาจำเป็นที่ต้องได้รับการช่วยเหลือให้ออกมาจากจุดนั้น และในเวลานี้แมนยูไนเต็ด พร้อมไหมในการ support กองหน้าดาวรุ่ง ผมอยากจะดึงโอลี่วัตกิน หรือนักเตะประสบการณ์สูงใครสักคนที่คล้ายกันเข้ามามากกว่า โอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้คือมุมมองความเห็นของนิกกี้บัตนะ ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วย แล้วก็คนที่ไม่เห็นด้วย นานาจิตตัง ผมก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันนะ แต่จะเป็นในปี 2 มากกว่าสำหรับเชสโก้นะครับ ปีแรกผมก็ยังเชื่อว่า เขาจะเอาตัวรอดได้ ให้เวลาเด็กมันหน่อย ให้เวลาหน่อยนะครับ เอมเบโม ฝากด้วย ฝากปั้นด้วย ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่ง รถยนต์คุณภาพซูซูกิ แล้วก็ NF Streaming นะครับ ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้ม ท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้งานแล้วมีปัญหา แอดมินตอบช้าหรือไม่ตอบ ก็สามารถแจ้งเรื่องมาได้ที่ inbox หลังไมค์แฟนเพจ ArmMear แจ้งเลขที่บ้านได้เลยนะครับ ผมจะสามารถนำเรื่องไปให้กับทีมงานแก้ไขได้อย่างรวดเร็วนะ แจ้งกับทางผมจะเร็วกว่านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ NF Streaming เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ